อ่าขั้นตอนแรกนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่หัดขึ้นฟาดตะกร้อนะครับมาดูอาจารย์เต้นะครับจะหัดให้ขึ้นฟาดนะครับ
ตอนที่หนึ่งนะครับ ยกขาซ้ายขึ้นมาก่อนครับ แล้วดีดขาขวานะครับ เอาขาขวาดีด ให้ได้ท่าก่อนนะครับ แล้วก็ เกร็งขาไว้นะครับหมุน ทำงี้นะครับ ทำงี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะสูงนะครับทำอีก นี่ครับ
ค่อยๆดีดตัวสูงขึ้นนะครับ
พอเราทำได้ปุ๊บนะครับยกขึ้นสูงกว่าเดิมนะแล้วก็เหวี่ยงขึ้นแบบ นี้นะครับ
อ๋อ โอเคนะครับจบ step step แรกนะครับเดี๋ยวเรามาดู step ที่สองกันต่อนะครับ การหัดขึ้นฟาดตะกร้อ step ที่สองนะครับ
สองครับ ยกขาซ้ายขึ้นนะครับ บิดสะโพกครับ บิดสะโพกเพื่อที่จะหมุนตัวนะครับ ยกขาขวามาลองดูครับ เอามือลงช่วยด้วยนะครับ save การเก็บนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ กดได้หมุน อย่างนี้นะครับ ทำไปจนกว่าจะสูงนะครับ
อ่าเอาอีกสักรอบเลยครับ
แล้วก็ยกระดับขึ้นอีกครับ นี่นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ พอสูงปุ๊บ เราสามารถมาเตะใบไม้ก่อนนะครับ
อ่ะ
สต็อปเลย
ฟาดตะกร้อ step ที่สามนะครับ
ถ้าเราได้วงแล้วนะครับ เรามาเตะ ลูกแขวนกันนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับถ้าได้ท่าปุ๊บเราเหวี่ยงไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ เตะให้โดนก่อนนะครับ เตะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ท่านะครับ
ความสูงของตะกร้อประมาณไหนครับ
ความสูงนี่ประมาณ ร้อย
ร้อยเก้าสิบ
เกือบสองเมตรครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ขึ้นเตะไปเรื่อยนะครับ อย่างนี้นะครับเอามือลงช่วยด้วยนะครับ พอเราเตะได้ปุ๊บ เราก็ปรับระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเตะอยู่กับที่นะครับปรับให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตรงนี้มันสูงสุดแล้วครับปรับไม่ได้แล้ว
<laughs>
อ่ะพอ
โอเคครับ
นี่เหรอ
หัดขึ้นฟาดตะกร้อ step ที่สี่นะครับโดยจารย์เต้นะครับ
พอเราขึ้นเตะเสร็จนะครับเตะลูกแขนเสร็จนะครับทีนี้เราต้องมาโยนเตะนะครับ อลองดูนะครับว่าโยนเตะมันจะถูกไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเราโยนเตะมันก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาต่อเลยครับ
พอเราโยนเสร็จแล้วเราก็โยนไปเรื่อยนะครับจนกว่าเราจะชินนะครับ นี่ครับเอามือลงช่วยด้วยนะครับ เพราะ save การบาดเจ็บนะครับ พอเราทำได้ปุ๊บ เราก็ โยนขึ้นสูงๆนะครับเพื่อที่จะ control ลูกให้แม่นนะครับ นี้นะครับ เราก็จะเตะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราลองมาฝึกชงนะครับชงเองเตะเองดูครับ นะครับ โอ้ย
ตามมา
ครับมาดูชงเองเตะเองดูครับ นี่ครับ เตะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความชินนะครับ อ่ะพอกันครับ